Ồ, năm rồi. Xong tí anh em.
บอกว่าที่จอดรถอะเสียหมดที่ออกกันเสีย
ว่า
ลองนั่ง
หลังไว้
แต่ยังไม่ได้ลองนั่ง
เพราะว่าเพราะว่า
ใช่ใช่แล้วก็ชนลูกค้าที่กำลังดูรถอยู่เนี่ยนะ เออ ใช่รู้ชนรถเขาเออ ขอลองขอลองปรึกษาจากหลังบ้านให้ครับ ครับ
ได้มากับ
ดีไซน์ที่เน้นความเท่หรูหราทั้งภายนอกและภายใน ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ด้วยตัวอักษรแพลทินัมทำจากโครเมียมไฟตามจุดที่ต้องการใช้งานได้ผ่านหน้าจอสัมผัสภายในเรียบหรูด้วยวัสดุพรีเมียมพร้อมสัญลักษณ์แพลทินัมมาพร้อมฟีเจอร์ใหม่ที่มีเป็นครั้งแรกในรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการปรับตำแหน่งเบาะที่นั่ง ให้เข้าออกสะดวกสำหรับเบาะนั่งคนขับ เบาะนั่งคนขับและเบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้าปรับไฟฟ้า มาพร้อมข้อเสนออัตราดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งและโปรแกรม Ford Care Ford Ranger Raptor รถกระบะขุมพลังเครื่องยนต์เบนซิน สามจุดศูนย์ ลิตร EcoBoost วี หก เทอร์โบคู่ มอบพละกำลังสูงสุดถึง สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า และแรงบิดสูงสุด ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดต่อนิ้ว และระบบเสียง Bang and Olufsen พร้อมลำโพง สิบ ตัว มอบประสบการณ์เสียงเหนือระดับตลอดการเดินทาง ในรุ่น สามจุด พิเศษสุด เอาใจคนรักรถแต่ง ด้วยชุดแต่งพิเศษ Ford X Hammer เท่ดุดันไม่ซ้ำใคร ภายใต้ความร่วมมือพัฒนาอุปกรณ์ตกแต่งร่วมกัน ระหว่าง Ford และ Hammer
Behind that platform is eight hundred volt architecture, so you can spend more time enjoying the open road and less time.
ปรับเอนนอนและนั่งแบบไฟฟ้า พร้อมเบาะรองขา ระบบนวด ระบบระบายอากาศ และระบบอุ่นเบาะ ตกแต่งด้วยเบาะรองขาที่สามารถที่สามารถพับได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีเมนูตั้งค่า อี วี ที่ช่วยให้สามารถตรวจสอบและควบคุมความเร็ว ได้ ความเลี่ยงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ อี วี ไนน์ ที่ได้รับการพัฒนา และ อี วี ที่ล้ำสมัย รองรับรถที่มีอายุ ของ อี วี ไนน์ นอกจากนี้ The อี วี ไนน์ ยังมีระยะการเดินทางสูงสุดถึง หกร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี พร้อมระบบการชาร์จแบบรวดเร็วพิเศษ Ultra Fast Charge สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ สามารถเพิ่มระยะทางวิ่ง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรและกะเวลา พร้อมจอช่วย Assist นอกจากนี้ยังมอบความปลอดภัยและความสะดวกสบายที่ให้ความอเนกประสงค์เต็มรูปแบบรุ่นแรกในประเทศไทย ด้วยการออกแบบตามหลักแนวคิด Opposite United กับกระจังหน้าแบบดิจิทัลไฟท้าย แอล อี ดี ที่ดูโอเอียงภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบให้มีความทันสมัย มาพร้อมกับไฟตกแต่งภายในห้องโดยสารด้วยโต๊ะแบบพับเก็บได้บริเวณหลังเบาะผู้โดยสาร พร้อมลิ้นชักอเนกประสงค์ที่มาพร้อมฟังก์ชันทำความเย็นและความร้อนบริเวณคอนโซลกลาง เชื่อมต่อประสบการณ์การขับขี่ด้วยระบบ Infotainment และจอแสดงผลแบบ Panoramic Wide Display ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และ เอ็น อี ดี ซี ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าสามทางเลือก มอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขับเคลื่อนล้อข้างหน้า ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร และมอ ด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัยสำหรับครอบครัวสมัยใหม่ที่รักการเดินทางเพื่อค้นหาแรงบันดาลใจ มาพร้อมกับกระจังหน้า Tiger Nose อันเป็นเอกลักษณ์ และไฟหน้า แอล อี ดี แบบโปรเจคเตอร์ พร้อม Daytime Running Light และไฟท้ายที่สะดุดตา ภายในเหนือกว่าไร้สาย Wireless Charger เพลิดเพลินในทุกการเดินทางไปกับระบบเครื่องความสบายสูงสุดในการเดินทาง ดีไซน์ภายในที่มีเอกลักษณ์กับเบาะหนังสไตล์ two-tone สีน้ำตาล Saddle Brown ตัดขอบดำ พร้อมรองรับผู้โดยสารได้ถึง สิบเอ็ด ที่นั่ง พับเก็บได้ราบเรียบ สะดวกสบายยิ่งขึ้น กับประตูสไลด์ไฟฟ้า Smart Power Sliding Door ด้วยการทำงานร่วมกับ Smart Key ที่จะทำให้ประตูสไลด์เปิดเองได้เมื่อยืนใกล้ โดยไม่จำเป็นต้องกดปุ่มใด ๆ และ Smart Tailgate พร้อมระบบ Auto Close ที่ให้คุณเปิดปิดประตูท้ายได้สะดวกยิ่งขึ้น เกีย คานิวาลมาพร้อมกับเครื่องยนต์ Smart Stream Diesel อี เอส ซี ระบบช่วยการออกตัวบนทางลาดชันหรือ เอช เอ ซี พร้อมทั้งถุงลมนิรภัยคู่หน้า และม่านถุงลมนิรภัยรอบคัน รวมถึงเซ็นเซอร์หลังและกล้องมองหลัง เกีย คานิวาลยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยแบบ Assistance System ที่อับสายตาที่กระจกมองข้าง Blind Spot Collision Avoidance Assist ระบบ เพิ่มความสะดวกสบายด้วยพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี เพื่อรองรับผู้โดยสารในทุกที่นั่ง ระบบเสียงพรีเมียม Bose สิบสอง จุด หน้าจอระบบสัมผัสขนาดใหญ่ สิบจุดสอง
แนวคิดการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ร่วมเดินทางด้วยการวางเป้าหมายสำหรับกลุ่มผู้ใช้งานที่แสวงหาประสบการณ์ที่เหนือกว่า และสนุกกับการใช้เวลากับเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานระหว่างการเดินทางด้วยการ
ปลอดภัยทุกสถานการณ์ ด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา Safety Shield และความบันเทิงเต็มรูปแบบกับระบบ Nissan Connect ที่รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนรถยนต์ยอดเยี่ยม Car of the Year ปี สองพันยี่สิบสี่ ใหม่ New Nissan Kicks e-Power รุ่นพิเศษ Star Edition คันเดียวไม่ใช่สปอร์ตเกินใคร Exclusive Limited Edition ดีไซน์พิเศษเฉพาะในรถ สติกเกอร์สัญลักษณ์ Star Edition คิ้วกันชนหลัง และสัญลักษณ์ Star Edition ด้านหลัง และกระจกมองข้างสีเงิน ให้คุณขับสนุกสมบูรณ์แบบ อาทิ เทคโนโลยีกล้องอัจฉริยะมองภาพรอบทิศทางทำงานร่วมกับเทคโนโลยีเตือนวัตถุเคลื่อนไหวรอบคัน เทคโนโลยีเตือนจุดอับสายตา และเทคโนโลยีเตือนเมื่อรถออกนอกช่องทางขับขี่ เป็นต้น ขับขี่เร้าใจมากยิ่งขึ้นด้วย e-Idle Step เทคโนโลยีคันเร่งอัจฉริยะที่เร่งและชะลอได้ในคันเร่งเดียว เทคโนโลยีความเร็วอัจฉริยะ ใหม่ Wireless Charger อุปกรณ์ชาร์จไฟแบบไร้สาย ให้คุณสะดวกสบายยิ่งกว่าเคย เป็นเจ้าของ New Nissan Kicks e-Power วันนี้ รับข้อเสนอพิเศษ อัตราดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนนาน สี่สิบแปด เดือน หรือดาวน์เริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร ฟรี ชุดอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษ Stylish Package สำหรับรุ่น V ซี แอล และ Autech New Nissan Kicks e-Power คันนี้เพิ่งเลือก ถ้ายังไม่ได้ลอง
นิสสันนามาดาทุกรุ่น ทนถึงใจ เจ้าของรางวัลรถยนต์ยอดเยี่ยม Car of the Year ปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยตัวถังเฉพาะของนิสสัน
บี วาย ดี Atto ทรี ได้รับการอัปเกรดจากรุ่นก่อน โดยเลือกใช้ยาง Continental ที่ออกแบบพิเศษสำหรับรถไฟฟ้าโดยเฉพาะ รวมถึงปรับหน้ายางให้กว้างขึ้น เพื่อประสิทธิภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นในการ Hold Adaptive Cruise Control และ Intelligent Cruise Control Stop and Go เซ็นเซอร์กะระยะหน้า สอง จุด และหลัง สี่ จุดครับ ลำดับถัดไป บี วาย ดี Dolphin มีให้เลือกด้วยกัน สอง รุ่น คือ สามร้อยสิบ นิวตันเมตร ขับขี่ได้ไกลสูงสุดถึง สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี อัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ภายใน เจ็ด วินาที
ได้รับการดีไซน์โดยผสานระหว่างเทคโนโลยีกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตได้อย่างลงตัว ดีไซน์ขอบประตูสปอร์ตและเทคโนโลยีได้อย่างสมบูรณ์แบบ ห้องโดยสารที่เรียบง่ายที่เก็บทุกรายละเอียดได้อย่างลงตัว และเพื่อมอบประสบการณ์อันแสนซีทีมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนล้อหลัง และอัดแน่นเซลฟี่ด้วยกล้องภายในรถยนต์นั่นเองนะคะ ทุกท่านจำกันได้แล้วใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ขอหนึ่งท่านที่จะมาร่วมสนุกทายกับเราบนเวทีค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ ท่านนี้มีท่านไหนอยากร่วมสนุกเชิญนะคะ ของขวัญพิเศษจากฉันอันรออยู่ค่ะ มีไหมคะ ใช่โมเดลท่านหนึ่งนะคะทำท่าให้ดูค่ะ เป็นท่านนี้นะคะ ท่านี้ค่ะ คือท่าอะไรคะหันมาท่านหนึ่งได้ไหม ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจบูธของฉางอันค่ะทุกท่านสามารถชมยนตรกรรมไฟฟ้าของเราได้ พร้อมกับร่วมกิจกรรมได้ในทุกๆมุมของเรานะคะหากขอค่ะ ในช่วงนี้หมดเวลาของพวกเราลงแล้ว ติดตามพวกเราได้ใหม่ในกิจกรรมรอบหน้านะคะ ในนามของฉางอันต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจกิจกรรม
Окей, все.